สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9:10 น.โดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกาค่ะ ทางสวทปัตตานี FM 101 MHz และทางเพจสวทปัตตานี FM 101 ค่ะ ทางปปส.ค่ะ ได้ร่วมกับสบต.เนี่ยกำหนดพื้นที่พิเศษนะคะในการป้องกันและฟื้นฟูยาเสพติดโดยชุมชนต้นแบบค่ะ ซึ่งทางปปส.นะคะก็ได้หารือกับ เลขาธิการรองเลขาธิการสบต.นะคะกำหนดพื้นที่พิเศษค่ะในการป้องกันบำบัดและฟื้นฟูยาเสพติดนะคะโดยใช้ชุมชนต้นแบบ ดึงผู้นำศาสนาตาดีกาปอเนาะนะคะมาสร้างสถานที่ปลอดภัยเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนนะคะในการที่จะห่างไกลยาเสพติดนั่นเองค่ะนายรัชพล ปาละกูล รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 หรือเรียกสั้นๆว่าปปส.นั่นเองนะคะก็ได้เข้าพบนายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการรักษาราชการแทนเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.ค่ะ เพื่อที่จะหารือเรื่องของการบังคับใช้อำนาจตามประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช 2564 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะซึ่งก็มีข้อเสนอจากสำนักงานปปส.ค่ะให้มีการกำหนดสถานะของแต่ละพื้นที่ในของกลุ่มพื้นที่แต่ละปีนะคะแล้วก็พื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการที่จะต้องกำหนดผู้รับผิดชอบในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะโดยเรื่องของการกำหนดพื้นที่นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นกลไกอีกอย่างหนึ่งนะคะในการที่เราจะให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูพื้นที่แล้วก็ดูว่าพื้นที่ไหนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ลงไปควบคุมเรื่องของยาเสพติดนะคะแล้วก็ในการที่จะป้องกันยาเสพติดเนี่ย ก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในห้วงนั้นนะคะอย่างเช่นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสมแล้วก็ ดูเรื่องของสถานะปัญหาในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้าไปสนับสนุน ตามที่แต่ละพื้นที่ได้มีการร้องขอกันเข้ามาค่ะทั้งนี้นะคะเป็นผลสืบเนื่องมาจากข้อเรียกร้องของผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนนะคะที่เห็นว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่จะกระทบต่อวิถีชีวิตโดยปกติของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นๆล่ะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะดังจะเห็นได้จากการแพร่ระบาดของยาเสพติดจำนวนยอดผู้ติดยาเสพติดนี้พุ่งสูงขึ้นนะคะโดยมีผู้ใช้กระท่อมในพื้นที่มากกว่า 50% ค่ะรองลงมาเป็นยาบ้าและอื่นๆนะคะ สำหรับข้อเสนอจากการหารือในครั้งนี้ค่ะ ทาง ศบต. ก็เห็นด้วยนะคะว่าเรามีการควรที่จะกำหนดพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ไหนต้องดูแลเป็นพิเศษ พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง แล้วก็มาร่วมการใช้อำนาจตามมาตรา 5 วงเล็บ 10 แห่งกฎหมาย ประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช 2564 ค่ะ เพื่อที่จะกำหนดให้จังหวัดชายแดนภาคใต้บางส่วนนะคะ อย่างเช่น จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ก็คืออำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอจะนะ และอำเภอเทพาเนี่ย เป็นพื้นที่พิเศษว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม และบำบัดฟื้นฟูบริหารจัดการโดยประชาชนมีส่วนร่วมนะคะ เนื่องใน การที่เราจะนำหลักคำสอนทางศาสนาและความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยมาร่วมกันป้องกันยาเสพติดนะคะ สืบเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนค่ะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผลกระทบดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เกิดข้อเสนอที่มุ่งเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับประชาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งปัญหายาเสพติดนะคะถือว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วก็อยากให้มีการแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ จะอาศัยแค่ภาครัฐ เจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปจับกุมกวดขันอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องสังเกตบุตรหลานของเราด้วยนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า เขามีการเก็บตัวผิดปกติไหม หรือไปพบเพื่อนเอ๊ะหายไปนานๆไปไหน ไปแบบ กินกระท่อมหรือเปล่า กระท่อมนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ พืชที่เป็นยาเสพติดแล้วนะคะ แต่การกินกระท่อมเนี่ยจะต้องไม่ผสมส่วนของยาเสพติดเข้าไปนะคะ มิฉะนั้นก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะ ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้เนาะแล้วก็เรื่องของยาเสพติดอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นยาบ้าเนี่ยในพื้นที่บ้านเราอาจจะต้องสังเกตกันสักนิดนึงนะคะว่าลูกหลานของเรา เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าหากมีก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ อาจจะ พาน้องๆเข้าไปบำบัดนะคะ ผู้ที่ติดยาเขาถือว่าเป็นผู้ป่วยค่ะ ไม่ใช่ผู้ที่กระทำผิดแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีการซื้อขายกันเนี่ย ถือว่ากระทำผิดนะคะ ก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ถ้าหากว่าพบว่าลูกหลานของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ ก็อยากจะให้ปรึกษากับผู้นำชุมชนหรือผู้นำท้องที่ของท่านนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือน้องๆออกมาจากวังวนของยาเสพติดนะคะ เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู แล้วก็กลับมาเป็นคนดีของครอบครัว กลับมาเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เวลาของรายการปัตตานีบ้านเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมค่ะ ทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้นะคะ คุณดรมันยูโซค่ะ เปิดเพลงเพราะๆให้เราด้วยยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะนำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์เพชรละมุนค่ะ เราจะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกานะคะ ทาง สวท. ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวท. ปัตตานี FM 101 ค่ะ ดิฉันจิตาพันธ์ สุวรรณกุล ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ